เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BewPaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการรีวิวโกจิต้านั่นเองนะครับ แต่ว่าโกจิต้าตัวนี้เนี่ย stat ก็ยังไม่ตันมากนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็สามารถดูพื้นฐานได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโหดหรือเปล่านั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าโกจิต้าเนี่ยสามารถ EVO ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเป็นตัวลับนะ แล้วก็ยังไม่มี EVO มานั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ต้องขอบคุณน้องหนุนนะครับที่ให้ยืมตัวละครนะมารีวิวนะครับผม แล้วก็โกจิต้านะครับผมถ้าใครอยากถามว่าได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผมจาก Ranger นั่นเองนะฮะนี่เลยโอกาสออกเนี่ยจะมีโอกาสแค่ 3 ด่านเท่านั้นนะแล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะนับเวลา 1 ชั่วโมงนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอกาส1นะโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโอกาส 1% นะตรงนี้ก็จะมีโอกาสเยอะหน่อยนั่นเองนะฮะประมาณนี้สำหรับการได้โกจิต้ามานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู stat ภายในกันหน่อยนิดนึงนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้เนี่ยน้องได้ทำเป็น hyper นะครับซึ่ง hyper เนี่ยนะครับทุกคนมันจะทำการลดราคานะครับผมแล้วก็ทำให้โกจิต้าเนี่ยต้องเรียกได้ช้าลงนะครับผม อันนี้คือเป็นข้อดีสำหรับตัวละครที่เรียกได้ตัวเดียวนะทุกคนคือมันไม่จำเป็นว่าเราต้องรีบเรียกมันออกมานะครับแต่ว่าเอาไปลดราคาจะดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโกจิต้าราคาของน้องอยู่ที่800เองนะครับทุกคนน่าจะโดนลดไปเยอะอยู่นะแล้วก็ตอนนี้นะครับโกจิต้าได้ใส่ของนะทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะของที่ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับเรามาดูพื้นฐานครับทุกคน ability นะครับผมในส่วนของ skill ulti นั่นเองนะครับทุกคนก็จะบวกมา 1,000% เลยนะทุกคนถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ ulti แรงมากนะครับทุกคนแล้วก็ cooldown เนี่ย 40 วินะครับนั่นก็คือจะทำ damage ด้วย skill เนี่ยทุกๆ 40 วินั่นเองนะครับทุกคนพื้นฐานประมาณนี้แล้วก็ถ้าถึงอัพถึงขั้น 4 เนี่ย skill จะเปลี่ยนไปนะครับหรือว่าอัพถึงขั้น 6 เนี่ย skill จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับแล้วก็ราคาค่าวางประมาณนี้นะครับวางได้ 1 ตัวนะครับตอนนี้ตี 10 เรียกได้ทุก 13 วินะครับที่ไปทำ hyper มาแหละทุกคนเลือดประมาณนี้นะครับผม damage อะไรประมาณนี้เลยนะครับเรื่องวงเรื่องอะไรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็น buff damage นะที่ได้ damage มานะครับ buff damage 25% นั่นเองนะที่ damage เท่านี้นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับของโกจิต้านะทุกคนแล้วก็ element เนี่ยเป็น sun นะทุกคนเป็นไฟนะ เดี๋ยวผมจะพาโกจิต้าเนี่ยเข้าไปลองเล่นในด่านละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโกจิต้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการอัพขั้นให้โกจิต้านะครับอุ้ยขั้นแรกราคาถูกนะ 1,000 นะครับขั้นที่2 2,000 ราคาค่อนข้างจะถูกเลยนะครับทุกคนขั้นที่ 3 3,000 นะครับอัพไปเลย เพราะว่าขั้น 3 เนี่ยรู้สึกว่า skill มันจะ skill เดิมนะทุกคนนี่ครับวงก็ยังคงเป็นวงแบบนี้นะเป็น AOE แบบสามเหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองอัพขั้นต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวขอตังค์เก็บตังค์ 4,000 แป๊บนึงนะครับ 4,000 ปุ๊บนี่ครับผม skill เปลี่ยนไปไหมรู้สึกว่า skill ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะทุกคนโหแต่ว่าโกจิต้าค่อนข้างถึกครับอ้าวตายแล้วโดนยูจิตีตุยไปแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเลือดโอ้โห เลือดโคตรเยอะนะทุกคน 19,000 ถือว่าเป็นตัวละครที่เลือดเยอะมากครับแล้วก็นี่ครับวงที่ขั้น 4 นะครับวงเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนเป็นวงแบบนี้นะนี่ครับเป็น AOE แบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เลือดเยอะ damage 12,000 นะครับแล้วก็ ulti 130,000ครับทุกคนโคตรตึงฮะตึงจัดๆเดี๋ยวผมลองอัพขั้นสุดท้ายก่อนไม่รู้ว่าเราจะสามารถอัพทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรีบกดรีบกดรีบสแปมเงินก่อนเงินมาค่อนข้างช้านะทุกคนโอ้ทันเพราะว่าเนี่ยเงินอ้ายเงิน โอเคครับได้เงินมาแล้วอัพมาอีกหนึ่งขั้นอันนี้น่าจะยังเป็นขั้นเดิมนะคือต้องรอตัวนี้ตายก่อนนะครับตัวที่อัพขั้นมันถึงจะออกมานั่นเองนะทุกคนผมอยากพาทุกคนไปขั้นสุดท้ายจังเลยว่ะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถเก็บเงินทันได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอ้แต่ damage คือแรงมากนะอันนี้คือขั้น4นะตัวเมื่อกี้ครับเดี๋ยวขั้น5กำลังออกมาครับทุกคนนี่ครับนี่คือขั้น5นะครับทุกคนโอ้โหเลือด24,000นะ damage 160,000เกือบ170,000นะครับทุกคน อู้ว้าวตีธรรมดาแสนเอ้ย15,000นะเอาเรื่องจัดครับทุกคนตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอ โอ้โกจิต้ายืนสดได้เลยตอนเนี้ย เลือดโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวเราเก็บตังค์ 6,000 ให้ได้ก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะถ้าได้ผมว่าน่าจะสู้มันเลยนะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้มอนเราตายเยอะทุกคนมันต้องเรียกบ่อยครับมันต้องเรียกบ่อยตังค์เราก็เลยไม่มาสักทีโหอยากให้ตังค์มามากทุกคนตอนเนี้ย 6,000 6,000 6,000 เร็ว6,000 มาแล้วครับโกจิต้าขั้นสุดท้ายเดี๋ยวตัวนี้ตายตัวใหม่ออกมาครับตัวขั้นสุดท้ายออกมานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะโหดแค่ไหนครับนี่ครับตัวขั้นสุดท้ายครับโอ้โห ulti 200,000โอ้ยยังไม่โอ้ย max แล้วนี่หว่า ulti 200,000นะครับเลือด 30,000นะแล้วก็ตีธรรมดาเนี่ย 18,000นะทุกคนที่เป็นตัวละครที่ผมว่าเอาเรื่องเลยนะแล้วเนี่ยครับทีมยังไม่ตันอาจจะผ่านด้วยเนี่ยอาจจะผ่านยูตะด้วยนะครับผ่านปะวะเฮ้ยผ่าน <laughs> ผ่านเฉยทุกคนพามา3ตัวนะครับโกจิต้าพาผ่านเฉยเลยนะฮะนี่ครับเป็นตัวละครที่เอาเรื่องนะผมว่าคืออัพตันเนี่ย damage มันแรงมากครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้โกจิต้าเวล50นะครับโอ้200,000ไม่ธรรมดาครับตัวนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับในการรีวิวโกจิต้านะในส่วนของความสามารถอะไรต่างๆของโกจิต้านั่นเองนะครับผมแล้วก็อัพขั้นสุดท้ายเนี่ยคือวงมันไกลมากทุกคนวงเนี่ย21นะครับคือ ยังไม่ต้องถึงตัวนะครับทุกคนเราก็สามารถตีมอนได้แล้วดูดิโอ้โกจิต้าแม่งตึงจัดนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนนะฮะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องBewPaKornไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะใช้บริการฟาร์มพงฟาร์มเพชรหรือ AFK อะไรต่างๆนะครับก็มาดูได้ที่ร้านBewPaKornนะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนไว้ใจได้แน่นอนนะไปละพร้อมกับวินโหหวานเจี๊ยบกุญแจ3ครับไอ้